แก้ปัญหาง่ายๆมันพอมีหลักการไหมฮะ
คือคือจริงๆอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่าอย่างดินเปรี้ยวเนี่ย มันตัวต้นเกิดดินเปรี้ยวมันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเป็นดินเปรี้ยวได้เนี่ยคือถ้าดินแห้งแตกระแหง
อืม
แต่ว่าอย่างที่ท่านผอ.วันชัยพูดอะ สุพรรณบุรีเนี่ยเขตชลประทานเยอะมากระดับน้ำใต้ดินเขาก็สูงคือมันก็คุมคุมกำเนิดต้องบอกเลยว่าคุมกำเนิดการเกิดดินเปรี้ยวได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นมันคือพื้นที่ส่วนใหญ่มันอาจจะมีเปรี้ยวน้อยกับเปรี้ยวปานกลาง
ค่ะ เปรี้ยวค่ะ ค่ะ
เปรี้ยวปานกลางอาจจะต้องใช้ปูนช่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปรี้ยวน้อยนี่ถ้ามีระดับน้ำแบบนี้เนี่ยเราทำนาทุกปีเราระบายน้ำเข้าระบายน้ำออกเนี่ยความเป็นกรดมันก็หมดไปได้เพราะฉะนั้นไม่ถึงร้อยปีหรอกค่ะ
อืม
ถ้าถ้าทำนายิ่งเกษตรกรขยันนะนะคะทำนาต่อเนื่องดินชื้นตลอดอันนี้ก็จะแก้ปัญหา
เอา
ก็คุมได้
หรือว่าลดลดปัญหาตรงนี้ได้แต่อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ทำนาต่อเนื่องมากนัก
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
นะคะ อย่างน้อยสอง
อืม
สองฤดูกาลพอ
ค่ะ
นาปีนาปลังแล้วก็เว้นเว้นช่วงสักหน่อยนะคะ
พอใช่
ค่ะ
เราเราเรายกตัวอย่างอย่างท่านท่านสุกันเนี่ยท่านขยันผลิตเมล็ดพันธุ์
อืม
เรามีเมล็ดพันธุ์เพียงพอแต่แต่เราไม่ต้องไปแบบโอ้โหเขามีมากเราใช้มากไม่ต้องนะคะเราดูดินเราด้วยดูไปดูแลรักษาไปนะคะใช้เพียงพอแล้วก็อยากให้เน้นคุณภาพนะคะอย่าเอาแต่ปริมาณเพราะว่าการจะเข้าสู่
ค่ะ ค่ะ
AEC เนี่ย เขาเน้นคุณภาพ
ค่ะ
แล้วเราจะสู้เขาได้ค่ะ
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคะ ถ้าพูดถึงภาคกลางกับภาคอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วค่ะ ปัญหาเรื่องของดินเปรี้ยว เรามีเยอะมากน้อยกับภาคอื่นๆยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดในภาพรวมคือดินเปรี้ยวประเทศไทยเนี่ยดินเปรี้ยวที่มันเป็นเป็นปัญหาหลักคือมันมีประมาณหกล้านไร่
ค่ะ
หกล้านไร่เนี่ยอยู่ภาคกลางสักสี่ล้าน
โอ
สี่ล้าน้ไร่คือ ของผอ.ค่ะผอ.ท่านท่านท่านเก็บไว้หมดเลย
ผอเข้มแข็งผอเขตหนึ่งค่ะ
ทุกจังหวัดของท่าน ผอ. เขตหนึ่งท่านท่านเก็บไว้หมดเลยแล้วก็มีทางภาคตะวันออกสักล้านไร่แล้วก็ทางภาคใต้สักล้านไร่
ค่ะ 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 ค่ะ
คือจะบอกว่าจังหวัดที่อยู่ติดชายทะเล เราตั้งสมมติฐานว่าคือเคยเป็นทะเลเก่านะคะเพราะฉะนั้นดินเปรี้ยวจัดเนี่ยมันก็เกิดมาจากเดิมก็เป็นดินเค็ม
ค่ะ
น้ำทะเลท่วมถึงแต่พอมีตกตะกอนน้ำทะเลท่วมไม่ถึงมันก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นดินเปรี้ยวจัด ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อืม ก็ถือได้ว่า สี่ล้านไร่
ฮะ แล้ววิธีการแก้ดินเค็มทั่วประเทศมันแก้เหมือนกันไหมฮะ
อืม ดิน
ดินเค็มหรือดิน
เอ๊ะดินเปรี้ยวดิน
เปรี้ยว
อ๋อค่ะ
เปรี้ยวฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าดินเปรี้ยวเนี่ยเราแก้ไขเหมือนกันคือวิธีการหลักๆปัญหาดินเปรี้ยวก็คือเป็นกรดจัดพอเป็นกรดจัดปุ๊บเนี่ยธาตุอาหารก็ไม่เป็นประโยชน์ละ
ค่ะ
เรามีเงินถ้าเราไม่แก้ความเป็นกรดเขาก่อนแล้วเรามีเงินไปซื้อปุ๋ยเราบอกเรารวยเราใส่ปุ๋ยไปเยอะแยะเลยใส่ลงไปก็สูญเปล่านะคะเพราะปุ๋ยมันก็ไม่เป็นประโยชน์เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือแก้ความเป็นกรดก่อนตอนนี้วิธีหลักๆของแก้ดินเปรี้ยวก็คือหนึ่งใส่ปูน
ค่ะ
เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วทันใจนะคะอีกวิธีหนึ่งคือใช้น้ำล้างคือล้างกรดออกไปแล้วก็น้ำที่ล้างเนี่ยมันจะไปเจือจางนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าเปรี้ยวจัดๆเราก็ต้องไปเอาปูนใส่น้ำเหมือนกันก็ต้องแก้น้ำด้วยค่ะ
ก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอย่าให้หน้าดินแห้งนะคะให้มีความชุ่ม
ชุ่ม
ครับ
ชื้นอยู่ตลอดเวลา
อ่า
อืม
ค่ะ
นะคะเรียนถามผอ.วันชัยอีกสักนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วที่เรารับผิดชอบจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเรามีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาที่ที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีเยอะมากไหมคะ
ก็อย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญว่านะครับการพื้นที่ดินที่เป็นดินเปรี้ยวจัดน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราถ้าเรามีการจัดการพืชนะฮะพืช ปุ๋ยหรือการจัดการน้ำที่พอดีเหมาะสมเนี่ย ความเป็นพิษภัยของดินความเปรี้ยวเนี่ยก็จะไม่มากนักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดินเปรี้ยว
ค่ะ
ดินเปรี้ยวจัดปานกลางเนี่ยความจำเป็นจะต้องใช้ปูนเนี่ยสูงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนส่วนที่ น่าจะเป็นปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ ความรีบเร่งของเกษตรกรนะครับในการทำการเกษตรเนี่ยที่
อืม
เรามีการเผาตอสั่งฟางข้าวหลังเก็บเกี่ยวตัวนี้จะไปเร่ง
ค่ะ
ทำให้สมดุลทั้งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสมดุลของดินเนี่ย เสียหายไป
ยังเจอปัญหานี้อยู่
เจอครับแล้วก็
ค่ะ
พืชก็จะมีภูมิต้านทานดินเปรี้ยวลดลง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ เกษตรกรเขาคิดว่าเผาแล้วมันได้ขี้เถ้ามันเป็นด่างก็เป็นการแก้กรดไปในตัว
จริง
ถูกหรือเปล่า
เข้าใจถูกหรือผิดคะเนี่ย
เรียกว่าผิดมากเลยนะครับ
ค่ะ
เหรอฮะ
เพราะว่า ตอสั่งฟางข้าวเนี่ยหลังเก็บเกี่ยวจะเหลือตัวเลขกลมๆก็คือหนึ่งตันต่อไร่นะครับ
อืม
พอเผาแล้วมันเหลือขี้เถ้าไม่ถึงสิบกิโลนะครับไม่ถึงสิบกิโลแล้วก็มันก็จะปลิวไปไหนต่อไหนด้วยแต่สิ่งที่จะมันเสียหายไปคือธาตุอาหารทุกตัวหายหมดเลย
มันมันมันได้ไม่คุ้มเลยเนาะ
ไม่คุ้มครับแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศของดินเนี่ยเสียหายเพราะว่าการปลูกข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเนี่ยเราก็เอาความอุดมสมบูรณ์
อืม ฮะ
ค่ะ
เอาต้นทุนเดิมในดินออกไปใช้เยอะแหละ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เหลือตอสั่งฟางข้าวเหลืออีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักทั้งหมดนะครับแทนที่เราจะคืนลงไปในดินเพื่อเป็นการหมุนเวียนความอุดมสมบูรณ์หรือธาตุอาหารเนี่ยเราก็ไปเผามันทิ้งเสียนะครับทีนี้เมื่อความสมดุลความสมบูรณ์ลดลงเนี่ยเกษตรกรก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบง่ายๆถ้าแถวบ้านผมเขาเรียกว่ามักง่ายครับ
ค่ะ
ก็คือใส่ปุ๋ย
อืม
ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปแทนแล้วคิดว่าพอ
เพิ่ม อืม
ซึ่งการใส่ใส่ปุ๋ยในช่วงแรกนะครับถ้าดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มีความสมบูรณ์มีความสมดุลค่อนข้างดีเนี่ย
ค่ะ
การใส่ปุ๋ยเคมีจะค่อนข้างเห็นผล
อืม
ครับ
แต่เมื่อมีการเผาตอซังฟางข้าวต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราเก็บเกี่ยวเราเสพเอาความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยออกไปนอกพื้นที่ของเราตลอดเวลาดินจึงเสื่อมโทรมลงไวกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเกษตรกรใส่ปุ๋ยเคมีลงไป
ค่ะ
อาจจะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ได้ดีนะครับแต่ว่าความอ่อนแอภูมิต้านทานต่างๆเนี่ยจะลดลง
ครับ
โรคภัย ความไม่เหมาะสมสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็จะทำความเสียหายให้กับพืชผลของเราได้มาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม